ศรัทธาคือความเชื่อ วิริยะคือความหมั่นเพียร สติคือการระลึกรู้ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิตของใจ ปัญญาคือความฉลาด จงอย่าพากันลืมนะว่า ชีวิตของเรานั้นอยู่บนความไม่แน่นอน ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็เจ็บป่วยได้ มีความสุขมากที่สุด ก็มีความทุกข์มากที่สุดได้เช่นกัน โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เพราะว่ามันไม่เที่ยง จงอย่าพากันหลงตัวหลงตน ลืมตัวลืมตน สุขนี่แหละเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่กับทุกข์ คนเรามองเห็นแต่ความสุขเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็พากันติดอกติดใจ ยินดีพอใจอยู่ในความสุขเล็กๆ อันนั้น พอติดใจก็พากันหลง คิดว่าสุขนั้นมันจะยั่งยืน ให้เราลองตรึกตรองนึกดูว่า สุขนี้เป็นของชั่วคราวไม่ยั่งยืน มันมีความเปลี่ยนแปลง แปรผันไปได้ ถ้าเข้าใจได้เช่นนี้ ใจจะไม่มีทุกข์
ฟังเด้อล่ะ คำว่าชีวิตมันยากเสมอ บ่สู้ก็อาจตาย สู้ลางเทื่อก็อาจสิรอด เฮาบ่มีต้นทุนชีวิตคือผู้อื่นเขา เฮาจึงต้องพยายาม เมื่อยแน่ ท้อแน่ นี่ละ เขาเอิ้นว่าชีวิต จื่อไว้เด้อ